กราบเรียนคณะกรรมการ ดิฉันนางสมร ตติยตระกูล จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชการเชียงรายค่ะ วันนี้ จะขอนำเสนอผลงานเรื่องการพัฒนาผลการเรียน โดยใช้การเรียนรู้แบบเชิงลึก Active Learning เรื่องสภาพการเทคโนโลยีไทยในปัจจุบัน ในรายวิชาเหตุการณ์ปัจจุบัน ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่3/5 สาขาการท่องเที่ยว วิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชการเชียงราย ปีการศึกษา 2565 ค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยในครั้งนี้นะคะ เพื่อการพัฒนาผลการเรียน โดยใช้การเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning นะคะเรื่องสภาพการเทคโนโลยีไทยในปัจจุบัน วิชาเหตุการณ์ปัจจุบัน ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปีที่3/5นะคะ สาขาการท่องเที่ยว วิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชการเชียงรายค่ะ ปีการศึกษา 2565 โดยเปรียบเทียบผลการเรียนก่อนและหลังเรียนค่ะ ค่ะวัตถุประสงค์การเรียนรู้ข้อที่2นะคะ เพื่อศึกษาความพึงพอใจที่มีต่อการเรียนการสอน โดยใช้การเรียนรู้แบบเชิงรุกนะคะ Active Learning ค่ะ เรื่องสภาพการเทคโนโลยีไทยในปัจจุบัน วิชาเหตุการณ์ปัจจุบัน ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่3/5นะคะ สาขาการท่องเที่ยว วิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชการเชียงราย ปีการศึกษา 2565 ค่ะ โดยการเปรียบเทียบผลการเรียนก่อนและหลังเรียนค่ะสำหรับกรอบแนวคิดในการวิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็คือตัวแปรต้นผลการพัฒนาผลการเรียนโดยใช้การเรียนรู้แบบเชิงรุกค่ะ Active Learning นะคะ เรื่องสภาพการเทคโนโลยีไทยในปัจจุบัน วิชาเหตุการณ์ปัจจุบัน ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่3/5นะคะ สาขาการท่องเที่ยว วิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชการเชียงรายค่ะ ตัวแปรตามนะคะ ตัวแปรตามก็คือผลการเรียนก่อนและหลังเรียน โดยใช้การเรียนรู้แบบเชิงรุกค่ะ Active Learning เรื่องสภาพการเทคโนโลยีไทยในปัจจุบัน วิชาเหตุการณ์ปัจจุบัน ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่3/5ค่ะ สาขาการท่องเที่ยว วิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชการเชียงรายค่ะ ความพึงพอใจที่มีต่อการเรียนการสอน โดยใช้การเรียนรู้แบบเชิงรุกนะคะ Active Learning เรื่องสภาพการเทคโนโลยีไทยในปัจจุบัน วิชาเหตุการณ์ปัจจุบันของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่3/5สาขาการท่องเที่ยวนะคะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างค่ะ ประชากรได้แก่นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 3 นะคะ ที่กำลังศึกษาอยู่วิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชการเชียงรายค่ะ ปีการศึกษา 2565 มีจำนวนทั้งหมด 80 คนค่ะ สำหรับกลุ่มตัวอย่างนะคะ ก็ได้แก่นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 3/5 สาขาการท่องเที่ยวค่ะ ที่มีผลการเรียนต่ำ โดยเราเลือก แบบเจาะจงค่ะจำนวน 5 คนค่ะ สำหรับเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยในครั้งนี้นะคะ มีอยู่ใช้ 4 เครื่องมือนะคะ อันดับแรกก็คือแผนการเรียนรู้เรื่องสภาพเทคโนโลยีไทยในปัจจุบันค่ะ ในรายวิชาเหตุการณ์ปัจจุบัน 2 แบบทดสอบก่อนและหลังเรียนค่ะ 3 ตารางวิเคราะห์ดัชนีความสอดคล้องค่ะ 4 แบบสอบถามความพึงพอใจที่มีต่อการเรียนการสอน โดยใช้การเรียนรู้แบบเชิงรุกค่ะ สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง 3 ท่านมีความเห็นสอดคล้องว่า การเรียนการสอนสภาพเรื่องสภาพการเทคโนโลยีไทยปัจจุบันนะคะ ในวิชาเหตุการณ์ปัจจุบัน มีเนื้อหากิจกรรมการเรียนการสอนที่ใช้ได้เหมาะสมค่ะ สำหรับผลการวิเคราะห์ความพึงพอใจนะคะ ที่มีต่อการเรียนการสอน ค่าเฉลี่ยในภาพรวมนะคะ แปลค่าออกมาได้มากที่สุดค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ผลวิเคราะห์การเปรียบเทียบผลการเรียนก่อนและหลังเรียนนะคะ ก่อนเรียนมีจำนวน 10 คะแนนเท่ากันนะคะ นักศึกษา จำนวน 5 คนนะคะ ค่า x bar เท่ากับ 4.80 นะคะสำหรับค่า sd ที่ได้ก็คือ 0.84 นะคะ สำหรับผลหลังเรียนนะคะ หลังเรียนก็ 10 คะแนนเท่ากันค่ะจำนวนนักศึกษา 5 คนนะคะ ค่านะคะ ค่า x bar เพิ่มขึ้นนะคะ 8.80 ค่ะ ค่า SD 1.30 ค่ะ สรุปนะคะ สรุปผลการวิจัยในครั้งนี้นะคะ การพัฒนาผลการเรียนโดยใช้การเรียนรู้แบบเชิงรุกนะคะ Active Learning เรื่องสภาพการเทคโนโลยีไทยในปัจจุบันนะคะ ในรายวิชาเหตุการณ์ปัจจุบัน ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพนะคะ ปีที่ 3/5 สาขาการท่องเที่ยวค่ะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชยการเชียงรายนะคะ มีการพัฒนาผลการเรียนนะคะ หลังเรียนสูงขึ้นกว่าก่อนเรียนนะคะ เป็นไปตามที่สมมติฐานที่เราตั้งไว้นะคะ สำหรับความพึงพอใจนะคะ ที่มีต่อการเรียนรู้แบบเชิงรุกนี้นะคะ เรื่องสภาพการเทคโนโลยีไทยในปัจจุบันนะคะ ในรายวิชาปัจจุบัน ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 3/5 นี้นะคะ สาขาการท่องเที่ยว วิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชยการเชียงรายค่ะ โดยภาพรวมนะคะ มีระดับมากที่สุดนะคะ ตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ค่ะ สำหรับนะคะ สำหรับข้อเสนอแนะนะคะ สำหรับข้อเสนอแนะในการวิจัยในครั้งนี้นะคะก็คือการพัฒนาผลการเรียนรู้นะคะแบบเชิงรุกนี้นะคะ เรื่องสภาพการเทคโนโลยีไทยในปัจจุบันในรายวิชาปัจจุบัน สามารถนำไปใช้กับชีวิตประจำวันนะคะ ของนักศึกษาได้นะคะเป็นอย่างดีรวมทั้งนะคะใช้ประกอบในการในวิชาชีพของนักศึกษาในอนาคตได้นะคะ และอย่างหนึ่งนะคะก็ควรมีการศึกษางานวิจัยอื่นๆเพิ่มเติมนะคะเพื่อว่า จะได้นำซึ่งขบวนการนะคะที่จะ ให้ผลการเรียนของนักศึกษาสูงไปอีกในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ ข้อสุดท้ายนะคะผู้วิจัยนะคะขอน้อมรับนะคะคำติชมนะคะและจะได้นำข้อมูลที่ใช้ได้นำไปปรับใช้นะคะในรายวิชาอื่นต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับการนำเสนอ